สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ส่งงาน พานท้ายปืนอัดลมนะครับ วันนี้ก็จะมีมาให้ชมนะครับ สองแบบนะครับ แบบแรกนะครับจะเป็นพาน พานท้ายทรง cz นะครับ หลังแข็ง กับแบบที่สองก็จะเป็นพานท้ายทรงบูพับนะครับ มาชมงานกันนะครับ แบบแรกนะครับจะเป็นพานท้ายทรง cz นะครับ อันนี้ลูกค้าแจ้งว่า ไม่ต้องเดินร่องนะครับ ก็จัดให้นะครับ เป็นงานไม้สักทองนะครับ เคลือบด้าน ตามนี้นะครับ สั่งแบบไหนได้แบบนั้นนะครับ ให้เดินร่องให้ก็จัดให้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นพานท้ายทรงบูพับนะครับ ลูกค้าส่งแบบมานะครับ ก็ทำให้ตามแบบนะครับ ตัวนี้เดินร่องให้นะครับ กะระยะไกลให้เรียบร้อยนะครับ ไปถึงก็ไปวางใส่ได้เลยนะครับ เป็นงานไม้สักทองเคลือบด้านเหมือนกันนะครับ งานของผมส่วนใหญ่จะเป็นงานไม้สักทองนะครับ งานไม้ประดู่ก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ราคาจะสูงหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็พายุเข้านะครับ งานก็จะล่าช้านิดนึงนะครับ แต่ทำให้ทุกวันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจ ก็แอดไลน์มาตามนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้นะครับ สำหรับงานของผมเนี่ยจะรับเฉพาะพานท้ายนะครับ งานไม้เท่านั้นนะครับ ไม่รับเป็นชุดยิงนะครับ ไม่มีพร้อมยิงนะครับ ส่งชุดยิงมาก็ไม่รับนะครับ วัดส่งมาอย่างเดียวนะครับ รับประกันว่าเป๊ะแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ชมนะครับ สองแบบนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมารีวิวให้ชมใหม่นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานด้วยนะครับ ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็แอดไลน์มา ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่แจ้งนะครับ มี ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เดียวนะครับ เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับ สนใจก็โทรมาแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ